ใช้เลยดีจริงๆดีเฟอร์เมนต์ครับ
การพัฒนาในการจัดตั้งสถาบันการเรียนรู้นะครับ เพื่อพัฒนา วิชาอื่นวิชาต่างๆเลย แล้วก็นอกจากภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยนอกจากภาษาอังกฤษที่ผมได้พัฒนา ให้กับคุณครูแล้วก็เด็กนักเรียนแล้วเนี่ยเราก็จะมีวิชาอื่นด้วยที่ไม่ว่าจะเป็นสาระกลุ่มสาระต่างๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาไปพร้อมกัน คือการ พัฒนาการเรียนรู้เนี่ยหมายถึงว่าเราทำหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการประเมิน การทำวิจัย การทำประเมิน หรือการทำเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบนะครับ เพื่อให้คุณครูเนี่ยได้มีการพัฒนาและก็ใส่ใจในการเรียนการสอนอย่างเข้มข้น นะแล้วก็ทำให้เด็กได้เอาไปใช้ในทุกๆรายวิชา นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดการตั้งสถาบันตรงจุดนี้ขึ้นมา เป็นข้อดีมากๆเลย แล้วก็อย่างหนึ่งคือว่าเด็กเนี่ย เด็กอาจจะได้มีการแบบมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยนะแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันเป็นการทำให้คุณครูเนี่ยได้ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอนมากขึ้นด้วย มีความพร้อมที่จะพัฒนาอย่างทุกๆวันต่อเนื่องทุกๆเดือน แล้วก็ทุกๆเทอมแล้วก็ทุกๆปี ในปีการศึกษาหนึ่งๆนะครับ เพราะฉะนั้นเด็กเขาก็จะได้ ครูได้เด็กได้ผู้บริหาร happy นะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมได้จัดตั้งเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเรียนรู้ในจุดนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนการจะพัฒนาอะไรต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการเรียนรู้นั่นหมายความว่า ผมจะต้องสร้างนวัตกรรม การตรวจสอบในการเรียนการสอนเพื่อให้คุณครูเนี่ยได้พัฒนาต่อเนื่องนะและก็เพื่อให้เด็กได้อย่างต่อเนื่องเช่นกัน นั่นคืออนาคต นี่คือจุด เริ่มต้นของการตั้งสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ที่ผมได้จัดตั้งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ พัฒนา องค์กรแบบไหน ผมเน้นการพัฒนาองค์กรทุกองค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเอกชน โรงเรียนในเครือสมาคมจีนนะครับ อาชีวะเอกชน หรือมหาวิทยาลัยเอกชนนะครับ เพราะฉะนั้นเอง จุดนี้เกี่ยวกับเรื่องของเอกชนเนี่ยได้แน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องถ้าเป็นการพัฒนาในระบบข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ในกลุ่มของเครือเทศบาล หรือสพฐเนี่ย ก็ต้องมานั่งดูเรื่องของกฎหมาย ต้องมานั่งคุยกับท่านผอ.หรือผู้บริหารในสถาบันนั้นๆก็ต้องดูเรื่องของกฎหมายของแต่ละโรงเรียน แล้วก็เราก็เอานำเกี่ยวเรื่องของ แนวคิดแล้วก็นวัตกรรมของสถาบันการเรียนรู้เนี่ยสอดแทรกเข้าไป ให้เกิดความสอดคล้องกันในเรื่องของการพัฒนาร่วมกันครับ อันนี้คือจุดหนึ่งแต่ว่าณวันนี้ผมเน้น โรงเรียนเอกชน ผู้บริหารเอกชน คุณครูเอกชน และก็เด็กนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเอกชน ให้เกิดการพัฒนาและเกิดการแข่งขันได้อย่างสูงสุดครับ อันนี้คือสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ของที่ผมได้จัดตั้งขึ้นมา
เองนะครับจึงทำให้ลดการใช้ปุ๋ยได้เป็นอย่างดีไม่มีผลทำให้ต้นข้าวที่หว่านไปเกิดการชะงักในการเจริญเติบโตนะครับทำให้รากขาว